จะแต่งงานทั้งทีขอจัดปาร์ตี้สละโสดก่อนละกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงเคยได้ยินเรื่องการจัดปาร์ตี้สละโสดกันมาบ้าง เพื่ออำลาชีวิตโสดอันแสนสุขนั่นเอง และเจ้าบ่าวเจ้าสาวรู้ไหมคะ ว่าปาร์ตี้สละโสดก็มีdetail เล็กๆน้อยๆไม่แพ้พิธีแต่งงานเลยทีเดียว ปาร์ตี้สละโสดของเจ้าบ่าว จะเรียกกันว่า Bachelor Party หรืออีกชื่อ Stag Night ซึ่งงานนี้จะเข้าได้เฉพาะเพื่อนชายเท่านั้น โดยมีแกนนำเพื่อนเจ้าบ่าวเป็นคนจัดการ ทั้งเรื่องอาหาร เครื่องดื่ม แสง สี เสียง และเกมต่างๆ ที่จะช่วยให้สนุกสุดเหวี่ยงขึ้นไปอีกขั้นในค่ำคืนก่อนแต่งงาน รู้จักปาร์ตี้สละโสดของเจ้าบ่าวไปแล้ว สาวๆ อย่างเราเองก็มีค่ำคืนให้ได้enjoy กับแก๊งเสือสาวของเราเช่นกัน ค่ำคืน Hen Night หรือ Bachelorette Party ที่เราจะสนุกกับเพื่อนสาวได้อย่างเต็มที่ แกนนำเพื่อนเจ้าสาวจะเป็นคนตระเตรียมทุกอย่าง เพื่อให้ค่ำคืนนี้เจ้าสาวได้happy สุดๆ ก่อนส่งท้ายความโสดกลับบ้านเก่า นอกจาก Hen Night Party แล้ว เจ้าสาวยังมี Bridal Shower ที่เป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมของปาร์ตี้สละโสด โดย 2 อย่างนี้ต่างกันเล็กน้อย ถ้าเปรียบให้เข้าใจง่ายๆ Bridal Shower เป็นเหมือนร่าง Angel จัดกันตอนกลางวัน อาจจะไม่ได้เป็นปาร์ตี้ด้วยซ้ำ แต่ลากกันไปช้อปปิ้ง ทำสปา เข้าร้านเสริมสวย นั่งจิบชา เมาท์มอยป้าข้างบ้านไรเงี้ย แต่ถ้า Hen Night ก็คือร่าง Devil สนุกสุดเหวี่ยงแบบแตกแตน กินดื่มเต้น enjoy กันไปยาวๆ ปาร์ตี้สละโสด แม้จะสนุกสนานสุดเหวี่ยงจนหลุดโลก แทบไม่ต่างจากปาร์ตี้ทั่วไปเท่าไหร่นัก แต่หัวใจสำคัญเลยคือการที่เหล่าเพื่อนๆของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว มามอบความสุขความสนุกสนานเป็นของขวัญให้ทั้งคู่นั่นเอง